ระหว่างลูกคนโตนะครับ ผมได้สอนไปนะครับ แต่คนรองผมไม่ได้สอนนะถามคนรองก่อนดีกว่าว่า องค์นี้เป็นพระอะไร
เป็นพระ พระแหลมแหลม
พระแหลมๆอ่ะ
มัน แหลม
อ่า ไม่รู้เห็นไหมครับ อ่ามาดูคนคนโตนะครับ คนโต
ปั๊บป๊าดมึง
องค์นี้เป็นพระอะไรครับ
นี่ก็สมุดโน้ตได้ไหมอ่ะ
เป็นพระ เหรียญหล่อ
สมุดโน้ตจะได้
อ่าเหรียญหล่อครับ เหรียญหล่อต้องมีอะไรมั่งครับ
มี ประกบหน้าประกบหลัง
อ่า ประกบหน้าประกบหลังและด้านข้างจะมีอะไร
มีรอยตะไบตรงนี้
อ่า ดู
มีค่ะ
มีใช่ไหมครับ ในองค์พระเนี่ยมีอะไรที่ส่องที่ป้าเคยสอนนะ
มีขี้เบ้า
อ่า อ่า
สีดำดำ
อ่า เหรียญหล่อคันธราช ปีสองสี่เจ็ดสองนะครับ ของวัด พระปฐมเจดีย์องค์นี้ป้าขายไปแล้วลูก
ขายเท่าไหร่คะ
ซื้อมาสองพันเจ็ดขายไปหกพันห้าลูก
ขอแบ่งกำไรหน่อย
<laughs> การเรียนรู้เป็นสิ่งสำคัญนะครับบ๊ายบาย FC ก่อนครับ สวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ